ขอเรียนเชิญทุกท่านร่วมสร้างบุญฉลองปีใหม่ ด้วยการร่วมพิธีตักบาตรพระและพิธีบูชาข้าวพระ ในวันจันทร์ที่ หนึ่ง มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ตรงกับวันพระขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนสอง ณ สภาธรรมกายสากล วัดพระธรรมกาย อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี ภาคเช้าร่วมพิธีตักบาตรพระวันขึ้นปีใหม่ ณ ลานธรรมพระมหาธรรมกายเจดีย์ ภาคสาย ปฏิบัติธรรม นั่งสมาธิ พิธีบูชาข้าวพระ พิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน ภาคค่ำ พิธีบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์ พระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้าล้านพระองค์ อย่าลืมมาสั่งสมบุญต้อนรับปีใหม่ร่วมกันนะครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โทรศัพท์ ศูนย์ สอง แปด สาม หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์